สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าที่กำลังช้อปปิ้งกันอย่างเพลิดเพลินที่ SC Cooling Center จำกัดแห่งนี้ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธกิจกรรม Mitsubishi Heavy Duty หนักแน่นด้วยข้อดีที่คุณไม่หนักใจกับงาน Enjoy Summer 2024 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Mitsubishi Heavy Duty ของเราค่ะ ได้มามอบนะคะในส่วนของรางวัลแบบ Exclusive แล้วก็กิจกรรมแบบสุดพิเศษให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสแกน QR code นะคะ วันนี้สแกน QR code สามารถรับนะคะประกันฟรีได้เพิ่มถึง 1 ปี รวมเป็น 6 ปีด้วยกันอีกด้วยค่ะ และสามารถนะคะ รุ่นรับในส่วนของรางวัลแบบ Exclusive กันอีกด้วย เป็นรางวัลตัวนี้เลย Heavy Duty พาตะลุยท้าลมหนาว ฟินถึงฮอกไกโดนะคะ 5 วัน 3 คืนอีกด้วยค่ะ ได้ถึง 10 รางวัล รางวัลละ 2 ที่นั่งนะคะ รวมมูลค่าสูงสุดถึง 1,700,000 บาทกันอีกด้วยค่ะ เราไปดูในส่วนของกิจกรรมต่อไปค่ะ เป็นกิจกรรมเล่นเกมนะคะ หมุนสล็อตนั่นเองค่ะ แล้วก็กิจกรรมนะคะในส่วนของหมุนวงล้อเสี่ยงทายค่ะ วันนี้ค่ะหากคุณลูกค้าหมุนวงล้อนะคะ ได้ตรงกับคำว่า enjoy นะคะ summer วันนี้ลุ้นรับของรางวัลมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องกระรอกน่ารักน่ารักแบบนี้นี่เลยนะคะ หรือจะเป็นนะคะที่ติดหลังโทรศัพท์นะคะ ก็จะเห็นพี่มาริโอน่ารักน่ารักแบบนี้อีกด้วยนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของแมสที่มาแบบเป็นแพ็คแบบนี้อีกด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของนี่เลยปฏิทินเท่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็รางวัลใหญ่สูงสุดของเรานะคะ ก็จะเป็นเสื้อ Heavy Duty เท่ๆแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยค่ะ ค่ะ แล้วไปดูในส่วนของกิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมนะคะ ถ่ายรูปติด Hashtag ค่ะ เพียงแค่ติด Hashtag ด้วยคำว่า Enjoy Summer with Heavy Duty 3 นะคะ วันนี้โพสต์ลงใน Facebook ค่ะ สามารถนะคะแลกรับน้ำอิตาเลียนโซดานะคะ ได้ 1 รสชาติเลยนะคะ เรามีมาให้เลือกถึง 3 รสชาติด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสตรอเบอรี่โซดา น้ำส้มโซดา น้ำบ๊วยโซดา สามารถเลือกรับได้ 1 สิทธิ์ต่อ 1 ท่านกันอีกด้วยค่ะ วันนี้จะบอกได้เลยนะคะว่า Mitsubishi Heavy Duty ของเรานะคะ จัดหนักจัดเต็มในเรื่องของกิจกรรมแบบพิเศษนะคะ แล้วก็รางวัลแบบ Exclusive มาให้กับคุณลูกค้าที่นี่ที่เดียวอีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะได้มาเจอกันที่ SC Cooling Center แห่งนี้นะคะ อยากจะขอขอบคุณนะคะ SC Cooling Center แห่งนี้ที่เอื้อเฟื้ออำนวยสถานที่ให้เราได้มาโปรโมทนะคะ ในส่วนของ Mitsubishi Heavy Duty กันอีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากลากันไป ขอกล่าวคำว่า Mitsubishi Heavy Duty หนักแน่นด้วยข้อดีที่คุณไม่หนักใจ สวัสดีค่ะ